สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่จังหวัดสุพรรณบุรีกันบ้างครับเพื่อนๆนี่นะครับพอดีไปได้นะครับพระอูทองออกออกศึกนะครับรุ่นแจกทหารรุ่นหรือว่ารุ่นจงอังศึกมาเลี้ยนมาองคหนึ่งครับเพื่อนๆนี่นะครับก็เลยวันนี้ลองเอามาไลฟ์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับนี่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับท่านใดมีนะครับรุ่นนี้นะครับก็ลองเอามาจับเอาขึ้นมา่องเปรียบเทียบไปกับผมได้นะครับนี่นะครับนี่นะครับ ด้านหลังก็จะมีตาเจดีนะครับเพื่อนนี่นะครับตาเจดีนะครับกดลงไปนะครับเพื่อนนี่ครับรุ่นนี้เป็นรุ่นแรกนะครับเพื่อนๆก่อนหน้านี้ผมเคยเอารุ่นอ่ารุ่นปีหนึ่งหนึ่งนะครับอ่ารุ่นนี้ออกปีหนึ่งศูนย์นะครับเพื่อนนะครับก่อนหน้านี้เคยเอาของปีหนึ่งหนึ่งมาให้เพื่อนๆได้ลองรับชมไปทีอย่านะครับเนี่ยรุ่นนี้นะครับคือองค์นี้นะครับที่มาพร้อมกล่องนะครับนี่ครับเนื้อดำนี่ออกปีหนึ่งหนึ่งครับเพื่อนๆนี่นะครับ วันนี้พอดีไปได้ปี10มานะครับรุ่นแรกครับรุ่นประสบการณ์นะฮะทหารทหารออกไปรบในสงครามเวียดนามนะครับมานะครับก็เลยลองเอามาไลฟ์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับนี่นะครับนี่ครับเห็นเพาเห็นว่าบางท่านอยากได้อยากเห็นนะครับของปี10นะครับมีคอมเมนต์มานะครับก็เลยไปเจอมาก็เลยเอามาลองให้เพื่อนๆได้รับชมกันดูนะครับก่อนลงรายละเอียดเดี๋ยวมาเล่าข้อมูลนิดนึงนะครับนี่ครับประวัตินิดนึงนะครับอ่า รุ่นนี้ออกที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับนี่นะครับนะครับกับตัววัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะครับก็บเป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกายครับตั้งอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ําสุพรรณบุรีครับในตำบลลั้วใหญ่อําเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ตั้งอยู่ในย่านเมืองสุพรรณบุรีเก่าครับก็วันนี้ก็ได้รับการสถาปนาขึ้นแต่เมื่อใดก็ไม่ปรากฏหลักฐานระบุให้ทราบนะครับจนเมื่อพศ .2456 นะครับได้พบแผ่นจารึกนะครับแผ่นลันทองจารึกภาษามคตนะครับด้วยอักษรขอมครับก็คือจารึกหลักที่47จนะครับจากองค์พระปรางนะครับพารนาถึงนะครับประการปฏิสังขรณ์พระปรางซึ่งชำระให้คืนดีและจารึกจาก วัดสองคบนะครับจังหวัดชัยนาธครับคือจะลึกหลักที่58นะครับพรณนาถึงเจ้าเมืองขุนเพชรชัดสารว่าได้เคยทําบุญอุทิศบ้านเรือนถวายวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเมืองสุพรรณบุรีครับนะครับนะครับจะจะลึกหลักนี้บอกศักหลชเป็น7 7 0ศนย์ะครับเทียบตรงกันคือปศ1น5 1ร็ครับก็ย่อมเป็นหลักฐานได้ว่าวัดนี้ครับนะครับได้รับการสถาปนามาก่อนหน้านั้นนั่นเองครับครับ วันนี้ก็เป็นต้นกําเนิดของพระพิมพ์ผงสุพรรณนะครับและก็พระมาเหสวรอย่างเงี้ยครับที่โด่งดังมากในวงการพระเครื่องและปัจจุบันก็จัดเป็นหนึ่งในเบญจภาคีพระนะครับของเมืองไทยนั่นเองนะครับครับเบญจภาคีพระเครื่องนะครับก็ผงสุพรรณนะครับพระมเหสวรนี่หนึ่งในเบญจภาคีนะครับของพระเนื้อชินนั่นเองครับเพือนๆนี่นะครับนี่ครับครับ ส่วนรุ่นจงอางศึกนะครับรุ่นนี้นะครับสร้างโดยเจ้าคุณโพนะครับหลวงพ่อโพนะครับหลวงปู่โพนะครับวัดพระครูศรีรัตนพิรักษ์นะครับอดีตเจ้าอาวาสวัดพระศรีมหาธาตุนะครับนะครับต้นกําเนิดผงสุพรรณนะครับมวลสารก็มีด้วยกันมากมายครับคือเอามวลสารเก่ามาผสมนะครับเช่นพระผงสุพรรณยุคแรกนะครับนะครับพระผงพระธรรมเสือนะครับองค์พระคุณแผนบ้านกลางครับและพระเครื่องเนื้อดินอีกหลายขนาดจานครับเพื่อนๆมีองค์นี้นะครับ องค์เดียนครับแทนทั้งหมดได้เลยนะครับเพราะมีส่วนผสมของพระเก่ายุคต่างๆที่กล่าวมาข้างต้นนั่นเองครับรับรุ่นนี้นะครับจะมีทั่วไปจะเป็นสีแดงครับนะครับเจอส่วนใหญ่เป็นสีแดงสีดําเจอน้อยมากๆครับมีพิธีพุทธาพิเศษนะครับวันที่13พฤษภาคม2,510ครับนี่นะครับโดยคณาจารย์กิจิชื่อดังนะครับซึ่งเป็นที่เคารพศรัทธาประชาชนมากมายครับรวม69รูปนะครับ อาทิว่าเก้าสมเด็จนะครับแล้วก็มีหลวงปู่โต๊ะหลวงวัดประดูสิ่มพีนะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนใหญ่หอมนะครับหลวงพ่อทูลวัดโพนิมิตรนะครับหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไล่ครับหลวงพ่อกลวยหลวงพ่อแดงหลวงพ่อแต้มเป็นต้นครับก็การสร้างก็ประมาณ1นึ0 0 0สนหกหมื่นองค์ครับนะครับแล้วก็มีแจกทหารชุดตรงอ้างศึกไปลบเวียดนาม25,700อองค์ครับที่เหลือก็แจกให้พ่อค้าประชาชนทั่วไปครับ ส่วนรุ่นที่สองนะครับที่เคยเอามาไลฟ์นะครับเพื่อนๆเนี่ยครับนี้นะครับตรงนี้นะครับนะครับก็มีพิธีพุทธาพิเศษเมื่อวันที่สองถึงสิบมีนาคมสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับแล้วก็วันที่สิบสามเมษายนพี่เดียวกันนะครับโดยคณาจารย์ชุดเดียวกันนะครับกับรุ่นแรกครับสร้างจํานวนเยอะกว่าค่อนข้างเยอะนะครับประมาณห้าแสนองค์ครับก็แจกหน่วยงานราชการต่างๆนะครับนับแสนแสนองค์แล้วก็บรรจุในพระปางวัดพระศรี รัตนมหาธาตุทุพนุริอีกส่วนหนึ่งครับเมื่อวันที่28พฤรจกาคม2512ครับกับรุ่นนี้ครับนะครับถ้าเป็นรุ่นแรกก็คือรุ่นประสบการณ์นะครับก็อ่านไปลบนะครับตรงอังศึกนะครับที่สงครามเวียดนามครับมีเรื่องราวประสบการณ์ต่างๆมากมายเลยครับในช่วงนั้นนะครับเป็นที่กล่าวขานไม่จบไม่สิ้นนะครับในสงครามเวียดนามครับทหารหารของไทยครับตุนนี้จะให้ความเชื่อมั่นในพุทธคุณเป็นอย่างมากเลยครับ เป็นอย่างมากเลยไม่ว่าจะโดนยิงโดนแทงหรือโดนระเบิดต่างก็รอดมาจากเนื้อมือศัตรูได้ทุกครั้งครับเรียกได้ว่ารุ่นทานผีครับเพื่อนๆนี่ครับนี่ครับรุ่นนี้เลยครับเพื่อนประสบการณ์ทานผีครับพอเมื่อโดนยิงแล้วไม่ตายแถมยังลุกขึ้นมาต่อสู้ยิงต่อสู้ต่อไปได้อีกครับนี่ครับเป็นพระเครื่องที่มีพุทธคุณสูงสูงสูงจริงๆครับรุ่นนี้ครับต้องยอมเลยครับยอมรับรุ่นนี้เลยครับครับแล้วได้เนื้อของพระยุคเก่าหลายๆหลายๆกลุ่มมารวมกันด้วยครับเพื่อนๆนี่ครับ เออในตัวรายละเอียดนะครับยุคนี้นะครับมีอยู่ด้วยกันเอ่อทั้งหมด4พิมพ์นะครับเพื่อนๆนะครับ4พิมพ์คือพิมพ์ผงสุพรรณหน้าหนุ่มคือทรงเป็นแบบมาแบบมารวิชัยพบน้อยนะครับจะเป็นรุ่นท็อปสุดของรุ่นจงอังศึกนะครับ2คือพิมพ์ปางห้ามสมุดนะครับนะครับแล้วก็3คือพิมพ์ปางลีลาครับนะครับแล้วก็4ก็คือพิมพ์ปางสมาธิอย่างองนี้ครับนี่ครับพิมพ์ปางสมาธินะครับในส่วนของพิมพ์ปางสมาธิยังแยกย่อยได้อีกอ่อ่าสี่แบบนะครับ ตามขนาดและเนื้อนะครับอย่างแบบที่1ก็เาเรียกว่าพิมพ์ขนาดสูง5เซนก็าเรียกพิมบิ๊กบอสนะครับพิมพที่2ขนาดสูงประมาณ4เซนเรียกพิมพน้องบอสนะครับพิมที่3นะครับขนาดสูงประมาณ3มเซนก็คือพิมพ์สมาธิทั่วไปคือองค์นี้นะครับผมวัดได้3มเซนกับ2มิลนะครับเพื่อนเ3ื่อนมเซนกับ2มิลก็แล้วแต่จังหวะดในการตัดตัดขอบนะครับอาจจะเล็กอาจจะใหญ่กว่านี้นิดหน่อยครับและอีกพิมเป็นพิมพ์แบบสมาธิเนื้อชินนะครับสมาธิเนื้อชินก็เนื้อชินก็จะแยกเป็นเนื้อชินตะกั่วแล้วกเเนื้ออสทิปีย นี่นะครับนอกนี้ก็จะมีพิมพ์เป็นพิมพ์พิเศษนะครับก็คือพิมพ์แบบด้านหลังเป็นโค้ดเป็นธรรมจักรนะครับทรงเครื่องนะครับพิมพ์พิเศษเป็นแบบทรงเครื่องก็คือว่าทรงด้านในเนี่ยนะครับด้านในก็คือทรงเป็นสมาธิอย่างนี้แต่ด้านนอกนะครับด้านนอกจะมีเล่นขอบนั่นเองครับมีเล่นขอบลวดลายครับเพื่อนเนะครับเป็นพิมพ์พิเศษต่างหากเลยนะครับเจอเป็นพิมพ์สมาธิอย่างนี้นะครับแล้วก็พิมพ์ปางห้ามสมุดแล้วก็มีพิมพ์ปางลีลาด้วยครับแล้วก็มีอีก พิมพ์หนึ่งครับเป็นพิมพ์ขนาดใหญ่นะครับซึ่งเจอซึ่งทบเจอครับเป็นเนื้อชินก็คือพระฟางลีลากำแพงสอบครับครับซึ่งก็พบน้อยมากครับครับหลกการพิจารณาพระรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆเขาพบว่าตันใหญ่ที่เจอนะครับผิวพระจะยับย่นตามอายุครับแล้วก็มีความหยาบครับเพื่อนๆเนี่ยดูความหยาบนะครับนี่ครับนี่ครับหยาบนะครับมีความหยาบให้เห็นนะครับไม่ไม่ถึงกับละเอียดมากนะครับเพื่อนมีความหยาบให้เห็นนะครับ รอยยับย่นตามอายุนะครับเห็นที่ใบหน้าครับมีรอยยับย่นนะครับนี่นะครับยับย่นครับนี่นะครับบรหน้าอกนะครับเพื่อนรอยยับย่นนะครับยับย่นหน้าอกนี่นะครับคือไม่เรียบไม่เรียบนั่นเลยนะครับมีการหดจากการหดตัวนั่นเองครับบริเวณเข่าอย่างเงี้ยครับหน้าแข้งครับผิวจะไม่เรียบนะครับพูดง่ายนะครับมีการหดตัวนะครับหดตัวก็เลยเกิดการยับย่นนะครับจากตามอายุนะครับเนื้อ พระจะแห้งสนิทเลยครับเพื่อนๆนี่นะครับถ้าได้มีลองมาเปรียบเทียบกับผมได้นะครับนี่นครับรอยยับย่นนะครับคือผิวจะไม่เรียบสนิทนั่นเองนะครับคือมีการหดตัวเป็นคลื่นนะครับเพื่อนๆนี่นะครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับ ยับย่นนะผมดูว่ามีการบิดตัวหดตัวด้วยนะครับเพื่อนๆนี่ครับเก่านะครับมีการบิดหดตัวเห็นไหครับด้านหลังนะครับจะไม่เรียบเสมอกันหมดนะครับมีการบิดหดตัวนะบิดหดตัวยับย่นนะครับเกิดเกิดจากความเก่านะครับพูดง่ายๆนะครับต้องมีความเก่าให้เห็นนะครับเนื้อแห้งสนิทเนื้อจะหยาบนะครับไม่ค่อยละเอียดนะครับนี่ครับเนื้อจะหยาบนะครับนี่ครับนี่นะครับ Pues ี่ครับอันที่ ja 2ก็ค yeah ือเจอแกลบแก้วนะแกลบแก้วนะครับเกือบทุกองค์ค no รับแกลบแก้วก็คือตัวนี้ครับที่ขาวๆนี่ครับแกลบแก้วนะครับนี่ยครับเกือบทุกองค์เลยครับนี่จุดนี้ก็เจอนะนิดนิดหน่อยๆมีให้เห็นนะครับนี่ครับนี่ครับด้านหลังครับมีแกลบแก้วให้เห็นนะครับนี่จุดนี้นะครับนี่ครับจุดนี้นะครับแกลบแก้วนะครับมีให้เห็นนะครับนะครับด้านข้างนี้ครับแกลบแก้วมีให้เห็นนิดๆหน่อยๆมีให้เห็นนะครับ เกับทุกองนะครับจะต้องมีนะครับแล้วก็วิธีการสร้างครับพบเป็นพระที่ทําด้วยมือครับนะแบบอ่าข้ออ่าส่วนหลักการพิจารณาข้อที่สามนะครับทาด้วยมือพบรอยนิ้วมือครับนะครับจากการขึ้นรูปนะครับบางทีก็พบที่ด้านหลังครับเนี่ครับตรงนี้ครับลงรอยนิ้วมือนิดๆนะครับเป็นรอยลายนิ้วมือนั่นเองครับนี่ครับพระทํามือครับพบรอยนิ้วมือครับ นี่ครับตรงนี้ก็เห็นล่างๆนะครับตรงนี้ลางๆนะครับนี่ครับตัวนี้องค์นี้ไปเจอที่ด้านหน้าด้วยนิดนึงครับเพื่อนๆนี่บริเวณนี้ครับนี่ครับนี่ครับรอยนิ้วมือครับตรงนี้นะครับครับแล้วก็มีเห็นนิดๆหน่อยๆครับนี่ครับตรงนี้ก็มีเห็นเนี่ยองรอยนิ้วมือจากการจับนั่นเองครับจากการจับการกดนะครับเพื่อนๆนี่ครับแล้วอีกอย่างหนึ่งข้อที่สี่นะครับเจนี่มีเจดีมีแบบเดียวครับเป็นแบบนี้เลยครับเพื่อน นะครับท่านใดไปเจอเนื้อดำนะครับนึกว่าเป็นรุ่นแรกถ้าเจดีเป็นแบบนี้ต้องตีเอ้ยนึกว่าเป็นรุ่นสองนะครับนะครับถ้ามาเจอแบบนี้ปั๊บรุ่นแรกเลยครับแล้วก็หายากด้วยนะครับถ้าเป็นเนื้อดํานี่นะครับมีแบบแบบนี้แบบเดียวครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับนี่ครับตัวแบบหลังเป็นแบบทำมาจากเพื่อนๆดูได้ตามลิงก์ที่ผมลงไว้ข้างล่างนะครับเพื่อนๆนี่ครับนี่ครับ นีได้มาองนึงครับเพื่อนก็เลยลองมาไลฟ์เพื่อนเพื่อนได้ลองรับชมกันดูนะครับเพื่อนๆนี่ครับส่งอังศึกนะครับรุ่นแรกครับรุ่นประสบการณ์นะครับนี่ครับเทียบกับรุ่นองค์ก่อนน้านนี่แต่ผมให้สองดูอีกรอบนะครับเพื่อนนี่ครับเป็นรุ่นสองครับปีหนึ่งหนึ่งครับเพื่อนนะครับรุ่นสองปีหนึ่งหนึ่งจะพบส่วนใหญ่เป็นเนื้อดานะครับนี่นะครับนี่ครับก็เกจิอาจารย์ชุดเดียวกันครับเพื่อนๆใช้แทนกันได้เลยครับนี่นะครับ ดูครับด้านหลังก็มีการบิดตัวเหมือนกันนะครับเพื่อนนะครับมีการบิดตัวให้เห็นนะครับนี่นะครับนี่ครับนะครับมีการบิดตัวให้เห็นเหมือนกันนะครับนี่นะครับจะไม่เรียบเสมอกันไปเลยนะครับเพื่อนๆนะครับจากความเก่านะครับก็ปัจจุบันก็ห้าสิบกว่าปีนะครับนี่ครับได้มางอง์นึงครับก็เลยลองมาให้เพื่อนเพื่อได้ลองรับชมกันครับเพื่อนๆนี่นะครับ โอเคครับเพื่อนๆขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับโชคดีทุกท่านครับผมสวัสดีครับ